สวัสดีครับ อันนี้คือการให้น้ำนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9นะครับ ครับ ให้น้ำด้วย หัวสปริงเกอร์เล็กมินิ ครับ นี่นะครับ นะครับหน่อแตกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ชุ่มๆเลยครับ ร้อนมากเลยนะครับ ครับหน่อกำลังแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะพี่บุญ <laughs> มองหน่อย <laughs> มากันนะนะครับ ก็จะมีกอสวยไม่สวยนะครับนี่ครับก็ทยอยแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สวนโดยรอบนะครับรอบๆสวนโดยรอบ นี่นะครับ หน่อที่สองก็จะขึ้นมาโตนะครับนี่ครับหน่อที่สอง อันนี้คือหน่อแรกนะครับ หน่อแรกที่ขึ้นมาตาย แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็แตกขึ้นมาเป็นหน่อนี้นะครับหน่อที่สอง อันนี้ไผ่ลวกหวาน ก็แตกมา กอละหน่อนะครับ ไผ่ลวกหวาน อันนี้ไผ่เลี้ยงดอกวิเศษสองกอ อันนี้ซางหมุน นี่ครับก็จะแตก จะเป็นหน่อชุดที่สอง แตกกอละ หน่อสองหน่อสามหน่อ ทยอยแตกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมา ทยอยขึ้นมา นี่ครับ ก็จะมีกอสวยไม่สวยนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ โอ้นะครับปั๊มโซลาร์อันนั้นแผงโซลาร์เซลล์ต่อไฟมานี่นะครับโซลาร์เซลล์ปั๊มหอยโข่ง นี่ครับก็แตกทยอยขึ้น นี่ครับทยอยแตกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้อย่างนี้เลยครับชุ่มๆเลยครับ ครับ น่าจะเริ่มทยอยแล้วนะครับ นี่จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นี่เห็นไหมครับ แตกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ครับแตกขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ก็4แล้วครับนี่ครับ ก็นี่ก็แตกขึ้นมาใหม่อีก3หน่อนะครับ นี่นะครับให้ชุ่มๆเลยครับ นี่ครับแตกขึ้นมานะครับ ร้อนครับร้อนมาก บ่ายโมงบ่ายสองโมงนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับก็ทยอยแตกมาอย่างนี้นะครับนี่ครับ หน่อนะครับ จะเป็นจัมโบ้นะครับ น่าจะยังไม่แตกมีอยู่แค่เง่าเดียวนะครับ นอกนั้นแตกไปหมดแล้ว นี่ครับเบอร์จัมโบ้นะครับ นี่ครับเบอร์จัมโบ้ เบอร์จัมโบ้ครับ นี่ก็เบอร์จัมโบ้ 10 เง่าเนี่ยครับ แต่ เบอร์จัมโบ้